ทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้มาให้แม่บ้าน มีงานเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง ไปเอามาอีกแล้ว ล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วมั้งพี่น้องสำหรับปีนี้ คันว่าคันดุก็คือสิได้ไปหาใหม่ก็สิได้ยอดสูงแล้วบาดนี้ อันนี้รอบสองเลยนี่ หน่อรอบสองนี่เริ่มหายากแล้ว มีแต่หม่องคนหักหม่องคนหา รอบแรกนี่กำลังขึ้น โอ้ งามหลายพี่น้อง
รอบที่สามไปหาอยู่ลาว
รอบอันนี้เป็นรอบสอง โอ้ เหยียบแตกเลยนอน รอบที่สอง เริ่มอึด นี่มันก็ใกล้จะตุลาแล้วเด้เนาะ สิเข้าตุลาแล้ว หน่อไม้ก็เริ่มอึดแน่แล้วเด้ เริ่มบินหมดละ พวกใดหน่อใหญ่สูงๆก็บิน เริ่มบิน นี่คือจั่งซี้ ยอดบินนี่นี่ แต่บ่าวต๊ะออนซอนก็เลยเอามาเบิ่ง กินได้บ่ได้บ่จัก มันขึ้นสูงล่ะ เห็นหน่อมันใหญ่ก็เลยเอามาเบิ่ง นี่ ตัวนี้คือกัน ยอดมันบิน
แซ่บ ยอดบิน
ยอดบินสูง เห็นมันใหญ่ก็เลยออนซอนก็เลยเอามา แกะ คันสิเฮ็ดหน่อไม้ถุงก็เฮ็ดบ่เป็น แต่หลายคนบอกว่าให้เฮ็ดอยู่ แต่ว่าจั่งใดบุ มันขี้คร้านยองๆแยงๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ต้มยัดใส่ตู้เย็น กินอาทิตย์หนึ่งหมดแล้วก็แล้วดอก มื้อนี้คันแม่นแกะเอาคนเดียวนี่หลายเด้ เอิ้นคนมาแกะก็บ่มาอยู่ มัวแต่นอน แม่บ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นมักหน่อไม้ เพิ่นกิน
กินเป็นดวง
กินให้เป็นด้วงเป็นหนอนไปเลย
เจ็บหูเลยค่ะ
เจ็บหัวก็กินยาต่อ ซื้อมาละยาซาร่า สองแผงผมซื้อเมื่อคืน
โห เจ็บหัวบ่มีเงิน
ขายควาย
ขายเจ้า เจ้านี่เป็นสมบัติข้อย
แกะคนเดียวปานใดสิแล้วยังบ่จักหน่อย ฮะ
จัก เบิก ขี้คร้านเต็มคุยาก
บ่ หามาหลายปานนี้ แกะให้เบิด
ฉันก็อ้อมโผอยู่ อ้อมเดียวลายไปถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย กูจะบอกให้ หาไปซื้ออันนั้นมากินไปปะ คอสะพาน มันจึงซื้อจังสัน
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน วิธีปอกหน่อไม้เพิ่น
โอ้มันสิย่างหน่อไม้ค่ะ
ปาดเสาะจวดแกะ เนี่ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แต่ยาก
ปอกง่ายนิดเดียว
ยากนำแค่ขี้คาน
โอ้
มึงก็เบิ่งนั่นแหละขี้คานน้ำหายนะ ว่าง่ายๆกับมันมีตื่นเต้นมีจะกินไปเลยนะมันก็เลยขี้คาน
บ่จะกินให้ไปหาให้ยังกัน
ให้ไปหามากกว่าจะอ่อน กินอยู่เหิงๆกินเท่านึง ชุดนี้สิเหมาะอยู่แต่เจ๊กเหมาะมาเลย ต้องไปหายานางเขียวๆจังสิเหมาะได้
ปาดที่ แกะเป็นชั่วโมงยังบ่แล้วอยู่
ขี้ขานแกะสา
ยังแม่นเพิ่น
บริเฮ็ดงานเดือนหนึงเป็นคุณนายละ
สบายนะเจ้าเนาะ
สบายละโพเลี้ยง
หาเลี้ยงแต่หน่อไม้นี่
โพเลี้ยงหน่อไม้
เลี้ยงหน่อไม้หลายสิเป็นด้วงเป็นหนอนแล้ว
เป็นดงดุยดุยแล้ว
ตุยขึ้นตุยขึ้น
นี่สองคนแล้วพี่น้องมีคนมาซอยแกะแล้วบัดนี้ แกะเอาไผเอามันนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้แกะรวมกัน
แกะกูก็จะทิมเลยแหละกูขี้ขาน
แกะเอาแล้ว
เออใครอยากได้แกะเอาได้อบัดนี้
เลยจะได้มาแกะเอาเด้อกองเต็มเตียงอยู่บ่
กองเต็มเตียงใครอยากได้ก็มาแกะเอาแล้วบัดนี้ หามาละ
ขึ้นหอดอีเป๋ด้วยนะสุ
อยู่บ้านเฮาอึดแต่ได้ครับว่า ไข่ฝนบ่สมบูรณ์ก็บ่ได้กินอีหลีแล้วหน่อไม้
เป๋มันก็เฮ็ดต้มปลาต้มเพล
ไปขายที่ลุงแล้วเนาะ
เออติดปลาแล้ว
ทางนี้ก็เต็มกาบเต็มถังนึงว่ะ ถ้าพูดก็ไปทิมให้เทื่อนึงล่ะ
กาบเต็มถังแต่ก็ลูกไม้เต็มกระซ้ำ
หน่อไม้ก็เต็มกระซ้ำ
<laughs>
อ่อนเนาะอ่อนดีนะ
อ่อนได้อ่อน
โอ้ยหน่อไม้คนหักดุแห้งอ่อนคัก
ต้องอ่อนเลยลูกไม้ยอมรับเลย
อ่อนหวานต้มกับจืดไว้
แต่ล่าว่าบูดมันเลยจังบูดไม่ได้ซื้อเลย มันซื้อใต้สองปีมันเย็นเย็น
ซื้อหลุมให้นะ
กูจะไปบูดได้กินฮอดมื้อกิน เป็นดวง
เอา เล็งมือ
บูดไป
เล็งมือโอเลี้ยงก็ซื้อมาให้กินแหละโอ้พี่น้อง หน่อไม้ก็ไปหามาให้ปอกหน่อไม้ยังอยากกินโอเลี้ยง
ซื้อน้ำมากินท้องโลเนาะ
เออ โอเลี้ยงก็ซื้อมาให้มานี่
เจ้ามีเอาใจค่อยเจ้าสิเอาใจเพื่อตา
ดูด
<laughs>
<laughs> กินอิ่มมันก็ขี้ข้านแกะหน่อไม้
คานอยู่เดี๋ยวนี้ก็อดเอา ยังมีเครื่องอยู่ปอดแต่หึงแล้วก็ปู้
ต้มให้กินหลายๆมื้อเลยพี่น้อง
ที่นี่นั่น
เมื่อกี้นี่กินไปอาทิตย์เมื่อกี้นี่
กินฮอด10 มื้อ
อาทิตย์กว่าเนาะแม่นยังอยู่บ่ในตู้คือว่าเห็นอยู่
ยังอยู่หน่อยนึง
<laughs> มีตู้ก็ยังอยู่
เดี๋ยวจะออกมากินอยู่
กับข้าวกินได้เบิดตามหาจะไม่มากแค่นี้
10 ปลายมื้อ
เฮ็ด จั่งใดซะมีเวลาแหน่ก็ไปอีกจักหน่อยมันหาบ่ได้เด้ มันหมดเด้นี่ มันได้กินแต่ช่วง
อยู่เมืองนอกเขายังซื้อช่องฟิตไว้ห้องซื้อช่องฟิตไว้เนี่ย
นี่แหละ เอ๊ะ
อืม
ก็ลองเบิ่ง ยามอยากกินก็เอามาแช่
กินให้มาต้ม
เอาไว้ว่าเต็มกระซ้ำเมื่อไหร่นั่นก็เต็มหม้อแต่น้องไม้ผมยังหลายอยู่
ไผเฮ็ดใส่เจ้า ป๊าดพี่น้องเอ้ย แม่บ้านจมว่าบ่ตาหาหน่อไม้มาหลาย บัดยามเพิ่นอยากยามบ่มีเด้หน่อไม้กอหนึ่งสองสามมื้อซ้อนกัน บัดยามมันมีเพราะว่าจมนี่พี่น้องเบ้าเป็นตาแซ่บจริงเลยพี่น้อง
เยี่ยม
เยี่ยม สุดยอดเลยฮอดขั้นตอนการต้มละ
เยี่ยม อันนี้สิเหมาะ
นี่ยังบ่พอยังมาแปรรูปอีกบัดนี้
แต่ลูก มก
แปรรูปหมกใบตองวะ
มกไปโต
หมกหมอกหมกหมอกหมกหมอก
มกหม้อก็ได้ คนไทยว่า มกหม้อคนลาวว่าเหมาะ คนผู้ไทยนะว่าเหมาะ เหมาะบ่ไหม
ต้องห่อใบตองบ่
ห่อไปตอง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งหน้าต่างเหมาะหน่อไม้เด้อ มันเป็นอะไร
หลายอยู่
จมหลายอีกล่ะ
<laughs> นี่สันใบเลยตัวนี้ห้ามไม่ได้ใบติ่มหม้อมีมดด้วย
<laughs> ก็ ถ้าสั่นเอาไปก็เต็มหม้อบ่
อันนี้มันใบเฮาอันนี้นะมันใบแล้วมันกระ
บัดนี้ก็ยังเหลืออยู่นี่อีก
สองหม้อแล้วเฮา
ปะไว้นี่
นี่ก็ยังเหลืออยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยๆ
อะไร
มื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อนั้นก็จะว่า
หลายก็เก้าอีก
สังเกตเบิ่งตอนเจ้าของแบกลงมาแต่ภูเขาไหมหนักหนัก แต่ว่าหน่อไม้มันหน่
สังเกตค่อยใบนี่
อมันสั้นรอบนึง ก็เลยยัดกระสอบได้เต็มที่เลย
คือว่าเต็มกับเต็มหม้อคือว่ายังอยู่
ซ่อมใส่กระสอบแน่นเอียดเลยมื้อนั้นเอาเป็นแบบยัดมั่วๆเลยมื้อนั้น ก็เลยเต็ม นะพี่น้องเอ้ย กินแต่หน่อไม้ละ
ย่านพูดนะมึงปรุงออกมาแล้วมึงก็สวนเอามันเย็นจังเฮาตู้ เอาแต่น้ำโดยไม่ต้องแช่น้ำสั้น
โยกมันน่ะใช้น้ำ
แช่น้ำมันจะฮืดมันเยอะนั้นจะสิ
มันกระโดดน้ำกลับ เวลาปรุงลงมาออกจากน้ำเลยให้มันคายน้ำออกเลย
ปรุงมาแล้วก็เสิร์ฟไว้ เสิร์ฟไว้เสิร์ฟกระตุกไว้มันเย็นจังเสิร์ฟถุง กูจะไม่ได้พูดนะ
เออเรื่องนั้นน่ะไม่ได้พูดเลยเอาให้ต้มกินนะ อ๋อ มันเย็นแล้วจะเจอตู้เย็นนะ
ฉันสิกินมันกินกับแกงต้มอัน กินกับอันตำมะฮุ่ง
ลาบนก
นกมาใส่อีกละนกเอาไว้ปิ้งได้บินลาบได้แกง
ยังจักโตเดี๋ยวนี้
ยังสองแกงก็ยังอยู่อ่ะ เปิดละนกกะ
เขาบ่ทันกินข้าวเลยได้มื้อนี้
เยอะเยอะกินตัวไปสิหายเจ้า
บ่จักหิวข้าวเลยว่ะ
กินแล้วนะกินก็เป็นนม
เออแม่น จักหน่อยจักสิแม่นจักเตาแล้วจังสิสุกไฟก็ได้
ไม้มะขามลูกทุ่น
ปาดติดโถพี่น้องสุกแล้วบ่อันนี้นะ เป็นไงจืดยัง ปาดพี่น้องมาเบิ่งอ่อนเพิ่นว่า
อ่อน
ซิมล่ะเบิ่ง กันต้มแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย อีกอันนี้อีกตั้งหากเด้นี่ อีกเจ้าหนึงก็ต้มอยู่ทั้งบุกกับซองหม้อ
อร่อย
เจ้านี่ต้มหม้อหนึง ใส่เกลือใส่น้ำตาลบ่
ไม่ใช่
บ่ได้ใส่หยังเลย
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือนิดนึง ให้มันเพิ่มอรรถรส
กลัวมันบูดใส่เกลือ
อย่ามันบูดอันนี้ทางนี้เพิ่นก็สิเอาไว้ห่อหมกอะไรนะหมกหน่อไม้ตัวนี้นะ ไปหายานางมาให้เพิ่นเรียบร้อยนี่ อันที่ห่อหมกหน่อไม้นะครับตัวนี้ ส่วนอันที่ต้มมาพอมันเย็นดีก็สิใส่ตู้เย็นไว้กินหลายๆมื้อเด้อพี่น้องบาดนี้ เอาเว้ยทำจะกิน อีกเป็นอาทิตย์พุ่นล่ะพี่น้อง เจียวปลาแดก ปลาแดกตอนคักๆเบิ่งเด้หมก
แมลงซื้อประเดะตอนประผัด
ปลาแดกตอนแซ่บ คักโลดนี่บ้าพี่น้อง
มึงไปเอาอย่านั่งกัน สาดน้ำก็มา กูสิเหมาะมืออื่นกูละ มืออื่น ยี่ได้มาควิดบ้านเฮานั่นแหละมืออื่นจะได้บ้านที่กูจ้าไปซื้อ